ปีหน้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้ติดตามกันต่อเรื่องของวัคซีนนะครับวันนี้มีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่หลายท่านอาจจะถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนมาโดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวอธิบายขยายความให้ฟังเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาให้ข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเช่นเคยกิจกรรมของเราประจำวันนี้ครับสำหรับแฟนหน้าจอรอลุ้นนะครับคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาตอบคำถามมาหน่อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพท่านขณะที่กำลังชมข่าวเราด้วยนะครับคำถามของเราวันนี้ที่อยากให้คุณผู้ชมได้แชร์กันได้แสดงความเห็นกันวันนี้ถามว่า มาตรการคนละครึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นด้วยไหม กับข้อเสนอที่ว่าอยากจะให้คนละครึ่งเนี่ยเพิ่มวงเงินจาก 3,000 บาทเป็น 6,000 บาท แสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมโพสต์ภาพตัวท่านขณะที่ชมข่าวอยู่เข้ามาโพสต์ในโพสต์ของกิจกรรมที่เพจ MONO29NEWS เรานะเข้าไปที่ Facebook แล้วก็โพสต์แรกเลยเข้าไปที่ช่องคอมเมนต์ตอบคำถามพร้อมกับภาพคุณผู้ชมที่กำลังชมข่าวอยู่แล้วก็ช่วงค่ำวันนี้จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด 5 ท่านที่จะได้รับของรางวัลเป็นชุด Happy Box Set ไปส่งถึงมือท่านถึงที่บ้านเลยนะครับ ร่วมสนุกแล้วก็แสดงความคิดความเห็นกันเข้ามาเยอะๆครับมาเรื่องราวข่าวสารของเราวันนี้ไปดูเรื่องของการเลื่อนการฉีดวัคซีนหลังจากเป็นประเด็นช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการชี้แจงนะครับว่าจะมีการเก็บตกจะมีการบริหารจัดการฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่ถูกเลื่อนการฉีดไปโดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ป่วยในกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังครับ นายแพทย์โสภณ เมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ระบุว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขได้สั่งการว่าจะต้องดำเนินการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มพี่น้องประชาชนใน2กลุ่มหลักที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกับกลุ่มผู้ป่วยใน 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับที่ถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ล่าสุดเนี่ยก็คือว่าสามารถเข้ามารับบริการได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อครับ ไปฉีดได้ที่สถานีกลางบางซื่อแต่จะดุ่มๆไปเลยไม่ได้นะครับแจ้งความประสงค์เข้าไปก่อนครับใครสนใจใครที่ถูกเลื่อนอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม 7 โรคที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมเอาไว้แล้วปรากฏว่าถูกเลื่อนออกไปเนี่ย โทรศัพท์ไปที่เบอร์นี้ครับ 02 792 23 2333 ครับ 027922333 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการแจ้งนัดหมายกับเรามาผ่านทาง SMS หรือว่าข้อความมาที่โทรศัพท์ของเราว่าเราจะได้รับการเข้าฉีดวัคซีนวันไหนเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการให้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรองรับได้ทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยนะครับอยู่ที่ต่อวันวันละ 100 คน ใครที่ถูกเลื่อนออกไปและอยู่ใน 2 กลุ่มนี้ก็ โทรศัพท์เข้าไปที่หมายเลขที่ผมบอกนะครับย้ำอีกที 027922333 ทีนี้ไปดูกลุ่มเป้าหมายที่ มีการกำหนดเอาไว้ตามแผนการกระจายวัคซีนสำหรับในเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยอยู่ที่ 4 ล้านโดส แล้วเดี๋ยวในเดือนกรกฎาคมคือเดือนหน้าอีก 5 ล้านโดส ขณะที่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับยอดจองผ่านเฉพาะระบบหมอพร้อมเนี่ยอยู่ที่8 ล้าน1แสนคน แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าวัคซีนไม่เพียงพอกับความต้องการของคนที่ลงทะเบียนแต่ยังมีปัญหาเรื่องของการถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าขั้นตอนกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดก่อนเพราะว่านี่คือกลุ่มสำคัญนะครับผู้สูงอายุกับกลุ่มผู้ที่มีอาการป่วยด้วยโรคเรื้อรัง
เพราะฉะนั้นถ้าบริหารดีๆเนี่ยสองกลุ่มนี้ควรจะได้ตามที่เขาจอง ภายในเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคม นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกระทรวงถึงต้องเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับจังหวัดต่างๆนะครับ ให้เห็นถึงเป้าหมายนะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ควรจะให้สองกลุ่มนี้เป็น priority แรกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจองมาแล้วทางหมอพร้อมเนี่ยนะครับ ก็ควรจะได้รับวัคซีนตามนั้น เราไม่ได้ไปแย่งงานของกทมทำนะครับ เพราะว่ากทมเขาก็มีบทบาทหน้าที่ของเขานะฮะแต่เราเนี่ยคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการฉีดวัคซีนนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะดูแล2กลุ่มนี้นะครับ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายจริงๆ นะฮะและการที่กทมจะต้องฉีดได้วัคซีนไปจำนวนมากเนี่ยก็เพราะกทมเป็นพื้นที่ซึ่งระบาดหนัก นะครับสองกลุ่มนี้ก็ควรจะได้รับ วัคซีนเป็นลำดับแรกๆครับ
คุณผู้ชมครับจากที่เมื่อวานนี้เรามีการตั้งข้อสังเกตกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายฝ่ายก็มีข้อสงสัยนะครับกับคำถามว่ากลุ่มเป้าหมายที่วางแผนเอาไว้ว่าจะต้องได้รับวัคซีนก่อนหลังเนี่ยนะครับที่เราวางแผนกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยทำไมทุกวันนี้เนี่ยเจอกับปัญหาเรื่องของการที่วัคซีนไม่พอหรือว่าเลื่อนวัคซีนออกไปวันนี้เลยมีข้อมูลสรุปอย่างนี้ครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่แบ่งตามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์มาจนกระทั่งถึงวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมากลุ่มแรกด่านหน้าสุดสำคัญสุดบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขครับเป้าหมายเนี่ยวางเอาไว้ที่ 12,000 คน ตอนนี้ฉีดไปแล้วเข็มแรกเนี่ยเกินเป้านะครับ เพราะว่าตัวเลขอยู่ที่ 718,000 กว่าคน เข็มที่ 2 ฉีดไปแล้ว 615,000 กว่าคน ถัดมาเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเป้าหมายที่ 1,900,000 คน ฉีดเข็มแรกไปแล้ว 487,000 กว่าคน ฉีดเข็มที่ 2 ไปแล้ว 241,000 กว่าคน ถัดมาเป็นกลุ่มอสม.เป้าหมายอยู่ที่ 1 ล้านคน ฉีดไปแล้วเนี่ย 224,000 กว่าคน เข็มที่ 2 ฉีดไปแล้ว 104,000 กว่าคน ถัดมากลุ่มพี่น้องประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง เป้าหมายอยู่ที่5 ล้าน 3 ฉีดเข็มแรกไป 400,000 กับอีก 2,000 เข็มที่ 2 ฉีดไป 78,000 ส่วนประชาชนทั่วไปเลยนะครับ อายุ 18-59 ปี เป้าหมายเนี่ย 28 ล้าน5แสนคน ฉีดเข็มที่ 1 ไปแล้ว1ล้าน9แสนคน เข็มที่ 2 ฉีดไปแล้ว 580,000 คน ขณะที่กลุ่มเปราะบางอีกกลุ่มคือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เป้าหมายอยู่ที่ 12 ล้าน5แสนคน ฉีดเข็มแรกไปแล้ว 750,000 คน ส่วนเข็มที่ 2 ฉีดไป 33,000 คน ขณะเดียวกันนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ครับอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็พูดถึงการกระจายวัคซีนตามแผนที่วางเอาไว้นะครับว่าเดือนมิถุนายนนี้อย่างน้อยเนี่ย6ล้านนะครับกระจายไปแล้ว3ล้าน5แสนโดส เป็นแอสตราเซเนกา2ล้าน เป็นซีโนแวคล้าน5นะครับก็เริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ 7 เรื่อยมานะครับขณะที่ระยะเวลาในการฉีดวันนี้ก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเข็ม 1 ถึงเข็ม 2 เนี่ยห่างกันถ้าเป็นซีโนแวคเนี่ย2ถึง4 สัปดาห์ ส่วนแอสตราเซเนกาอยู่ที่ 10ถึง12 สัปดาห์ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะครับครึ่งหลังจะมีอีก 3 ล้านโดส แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับพอ 3 ล้านโดสนี้เข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้ เรื่องของวัคซีนก็จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ เราขยับไปดูเรื่องของไวรัสกลายพันธุ์กันบ้าง เราพยายามที่จะนำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าสถานการณ์ในบ้านเราก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยกลัวว่าจะแย่กว่านี้ วันนี้มีข้อมูลจากคุณหมอครับ อย่างเช่น คุณหมอยงผู้วรวรรณคุณหมอออกมาชี้แจงว่าการเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด ฉีดวัคซีนในกลุ่มคนหมู่มากให้ได้มากที่สุด ถือว่าจะเป็นการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ได้ แต่ขณะเดียวกันณวันนี้อย่าลืมว่าเรายังคงมีปัญหาเรื่องของวัคซีนที่ยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ครับ เราไปดูข้อมูลจากคุณหมอยงผู้วรวรรณครับ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอได้โพสต์ข้อความพูดถึงเรื่องของการกลายพันธุ์ของโควิด -19 นะครับคุณหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอดครับแล้วก็มีผลวิจัยของหลายหน่วยงานว่าไวรัสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปได้ถ้าย้อนไปตั้งแต่ปีที่แล้วจากสายพันธุ์ดั้งเดิมก็ขยับมาเป็นสายพันธุ์ G นะครับที่ในบ้านเราเจอหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่ามีสายพันธุ์อังกฤษเข้ามาอีกนะครับก็เข้ามาแทนที่สายพันธุ์ดั้งเดิมขณะเดียวกันตอนนี้ก็พบว่ามีสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าก่อนหน้านี้เราจะเรียกกันว่าสายพันธุ์อินเดียกับสายพันธุ์เบต้าหรือว่าก่อนหน้านี้เราเรียกกันว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าด้วยความสำคัญแล้วก็ ความสามารถ ของสายพันธุ์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยถ้าหากว่าพบมีการระบาดหรือว่าการกระจายไปเนี่ยนะครับมันจะยิ่งส่งผลทำให้สถานการณ์นั้นแย่แต่สิ่งสำคัญที่สุดถ้าหากว่าเราฉีดวัคซีนได้เร็วเราฉีดวัคซีนได้มากมันจะช่วยได้เยอะนะครับแต่ขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่าก็ต้องไม่ลืมว่าเราก็เจอกับปัญหาเรื่องของวัคซีนอยู่พอสมควร ขณะเดียวกันครับนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณหมอก็พูดถึงการแพร่กระจายของโควิดในขณะนี้นะครับว่าเชื้อมันเก่งขึ้นเชื้อมันมีความสามารถมากขึ้นโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียที่พบที่ย่านหลักสี่ในแคมป์คนงานเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมกับสายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่พบในพื้นที่ภาคใต้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหลักครับที่ทำไมเราต้องมีการรณรงค์ให้เกิดการฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ที่สำคัญวัคซีนโดสแรกเข็มแรกแล้วก็เว้นระยะไปจนถึงโดส2เข็ม2เนี่ย มันต้องทำให้ได้เร็วที่สุดเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์แต่ก็ยังย้ำเช่นเคยว่าไม่รู้ว่าถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องของวัคซีนไม่เพียงพออยู่เนี่ยสถานการณ์หลังจากนี้ จะเป็นอย่างไร ปิดท้ายสั้นๆคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ถือว่าเป็นข่าวดี วัคซีนฝีมือคนไทยทดลองในมนุษย์ระยะแรกแล้วนะครับสำหรับวัคซีนจุฬาคอฟ-19 ครับ วัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นวัคซีนโดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้มีการทดสอบในระยะที่ 1 ในมนุษย์แล้วครับก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอายุนะครับกลุ่มแรกเนี่ย อายุ 18-55 ปี 36 คน กลุ่มที่ 2 อาสาสมัครเนี่ยอายุ 65 ปีถึง 75 ปีอีก 36 คนนะครับทดลองไปส่วนระยะที่ 2 อีก 150-300 คนซึ่งคาดว่าระยะที่ 2 น่าจะฉีดได้ประมาณเดือนสิงหาคมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการทดลองในหนูทดลองมาแล้วได้ผลดีมากทีเดียวนะครับ ฉีด 2 เข็ม 2 โดสเช่นกันห่างกัน 3 สัปดาห์ แล้วเชื้อเข้าทางจมูก สามารถป้องกันไม่ให้ป่วย หรือว่ายับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดได้ ทีนี้นะครับมีการเปรียบเทียบไปนะครับระหว่างหนูที่ฉีดกับหนูที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยผลแตกต่างกันชัดเจน ถือว่าประสบความสำเร็จ และณวันนี้เข้ามาสู่ขั้นตอนการทดลองในมนุษย์แล้ว และที่สำคัญครับ ถ้าหากว่าวัคซีนตัวนี้สำเร็จ วัคซีนตัวนี้จุฬาคอป 19 เนี่ยเป็นวัคซีนชนิด mRNA ข้อดีของ mRNA คือผลิตได้เร็ว ไม่ต้องรอการเพาะเชื้อ แล้วก็สามารถปรับรับมือกับสายพันธุ์ใหม่ๆได้เร็ว ที่สำคัญการเก็บรักษาก็ง่ายนะครับ อยู่ในอุณหภูมิ 2-8 องศาได้เนี่ยนานถึง 3 เดือน แต่ถ้าอุณหภูมิห้องปกติที่ 25 องศาอยู่ได้ถึง 2 สัปดาห์ และที่สำคัญวัคซีนจุฬาคอป 19 นี้เนี่ยถ้าหากว่าผ่านการทดลองในมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะสามารถเข้าสู่กระบวนการผลิต แล้วก็นำออกมาใช้ได้เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้า 2565 นี่คือความสำเร็จอีกขั้นที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทย เดี๋ยวติดตามหลังจากนี้กันต่อนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นี่เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมด แล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะ